โดนข้างไหนปล่อยมันก่อนเออ โดนข้างไหนปล่อยมันก่อน โดดแล้ว เออ หลุดหลุดหลุดช่างมัน
พี่ได้กี่ตัวแล้วพี่
นี่ตัวที่สองแล้ว
กระโดป่ะ
กระโดโอ้โหตัวใหญ่นี่หว่า มีไซส์เลยโอ้โห
โดตัวสองตัวเลยเว้ย ตายไปลงมาแล้ว
อ้าว
ไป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 
อ้าวเดี๋ยวเบ้าตาหลุดเลย
ทำไมมึงจะกลัวมันทำไมมันไม่กัดมึงหรอก ตัวสองตัวเลยอะ สองโลสามโลได้มั้งเนี่ย
ได้ครับ
แรงแม่งกดอย่างดีอ่ะ เห็นปะ
อืม
ใหญ่กว่าไอ้เหี้ยเราได้แล้วเราไม่ไปแล้วไม่ไปหาเขาแล้ว ทำไมเขาก็น่าลอง
อืม
ใครบอกนาดินไม่กินแว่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 
บอกแล้วถ้าปลาดุกกับมันต้องกิน ดูไซส์
ตัวแม่งก็ตัวใหญ่อยู่นะ
อืม
ขี่แม่งปลดยากว่ะ
มาแล้วแต้มที่สอง
เฮ้ยเดี๋ยวลงคลองไอ้เหี้ย
<laughs> อุ้มไหนดิอุ้มไหนว่าไป สวยอยู่ หน้าดินครับหน้าดินโอ้โห สวยเลย